สวัสดีค่ะ มาดูตาตัดชะอม ตอนเช้าค่ะ ชะอมก็ยอดสวย ยอดอ่อนๆกำลังสวยเลยค่ะ นี่ก็บ้านญาติ นั่นก็บ้านญาติเห็นหลังคาหน่อยๆดูตาเก็บชะอมเนาะ ชะอมสวยๆค่ะ อมสิ นี่เลย ได้เป็นตะกร้าแล้ว ชะอมสวยๆค่ะ ชะอมสวยๆเลยค่ะ ได้เป็นตะกร้าแล้วค่ะ ได้ชะอมเป็นตะกร้าแล้ว สวัสดีค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่กดติดตามให้ตากับยายค่ะ